สวัสดีครับ ผม นายสุทินคงพระ กำนันตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ตำบลหัวไผ่ มีทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน หมู่หนึ่ง หมู่สอง มีชื่อเรียกว่าบ้านหัวไผ่ หมู่สาม มีชื่อว่าบ้านยาง หมู่สี่ หมู่ห้า มีชื่อว่าบ้านเซิงหวาย หมู่หก หมู่เจ็ด มีชื่อว่าบ้านคลาม หมู่แปด และหมู่เก้า มีชื่อว่าบ้านนา ตำบลหัวไผ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มมีคลองใหญ่มากครับ สามารถสัญจรด้วยเรือนะครับ มีไผ่สีสุกเป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของคำว่าตำบลหัวไผ่ ตำบลหัวไผ่มีครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบ ครัวเรือน ประชากรประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้า คน อาชีพส่วนใหญ่คืออาชีพรับจ้างและเกษตรกร
ครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตำบลหัวไผ่นะครับ ซึ่งตำบลหัวไผ่เนี่ย เป็นตำบลที่มีความเข้มแข็งนะครับ จนได้รับการคัดเลือกเป็นตำบลต้นแบบเพื่อ สารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ เนื่องจากว่าตำบลหัวไผ่เราเนี่ย ให้ความสำคัญกับการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลทุกประเภทที่หน่วยงานราชการต่างๆ ลงมาจัดเก็บในตำบลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองค ข้อมูลสถิติ หรือว่าข้อมูลด้านการเกษตร หรือว่าข้อมูลแต่ละหน่วยงานเนี่ยที่ลงมาในตำบลหัวไผ่ ชาวตำบลหัวไผ่ไม่ว่าจะเป็นผู้นำอาสาสมัคร หรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการจัดเก็บอย่างจริงจังนะครับ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับตำบลหัวไผ่เราก็จะนำข้อมูลมาให้หน่วยงานนำไปวิเคราะห์ถึงปัญหานะครับจากข้อมูลที่ได้มา แล้วนำปัญหาที่ได้แต่ละ ชนิดแต่ละประเภทของชาวตำบลหัวไผ่เนี่ยมาวางแผนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่หน่วยงานราชการต่างๆนะครับไปวางแผนแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ของชาวตำบลหัวไผ่เนี่ยให้ดีขึ้น ให้พัฒนาขึ้นนะครับ สำหรับปีนี้ตำบลหัวไผ่เราก็ ยังให้ความสำคัญเหมือนเดิมนะครับ ที่จะลงไปจัดเก็บข้อมูลจปทข้อมูลกชต้องค แล้วก็นำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ จริงจังในการพัฒนาตำบลต่อไปครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานพัฒนาชุมชน ได้คัดเลือก ตำบลหัวไผ่ ดำเนินกิจกรรม สารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนา คุณภาพชีวิต โดยสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการใช้ข้อมูล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยนำข้อมูลจากจปท และกชชสองค มาวิเคราะห์ผ่านโปรแกรม ซี ไอ เอ ผลวิเคราะห์พบพบว่าประเด็นการพัฒนาอันดับที่หนึ่งคือ ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน เรื่องมลพิษ เนื่องจากว่าตำบลหัวไผ่มี โรงงานใหญ่ๆอยู่สองแห่งนะครับได้มีการร้องเรียนเรื่องมลพิษ อีกโรงหนึ่งก็มีกลิ่นเหม็น อีกโรงหนึ่งก็เป็นผงดำ ในการแก้ไขของเราก็ได้มีการเรียกมาพูดคุยนะครับมาทำข้อตกลงกันอย่างเช่นมลพิษ ที่เป็นผงดำก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กันไว้ถ้าเกิดได้ผลกระทบกับชุมชน ก็จะต้อง จ่ายเงิน เพื่อเป็นการทำความสะอาดให้กับ ชาวบ้านส่วนเรื่องกลิ่นเหม็นนั้นก็มีหน่วยงานราชการ ได้จะตั้งทีมงานถ้ามีกลิ่น ก็จะโทรไปนะครับพอโทรไปแล้ว ก็จะมีหน่วยงานราชการและบริษัทเข้ามาเพื่อไปทำการแก้ไข ส่วนเรื่องยาเสพติด ตำบลหัวไผ่ มียาเสพติด มีทั้งผู้ค้าผู้เสพแต่หลังจากนั้น เราได้มีการพูดคุยโดยใช้ การเจรจาเป็นหลักโดยใช้หลักกองทุนแม่ของแผ่นดินเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการนะครับแล้วก็ตำบลหัวไผ่เราได้ทำตำบลหัวไผ่ก็ได้ทำโครงการ ซี บี ที เอ็กซ์ หรือชุมชนบำบัดเราใช้ระบบการพูดคุย นะครับแบบสันติวิธีในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เราสามารถคืนคนดีสู่สังคมสู่อ้อมกอดได้ เป็นจำนวนหลายคน เรื่องยาเสพติดจึงทำให้ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด การพัฒนาอันดับที่สองคือการแก้ไขปัญหาความยากจน เนื่องจากที่ผ่านมาสถานการณ์โควิด สิบเก้า เกิดระบาดหนัก ทำให้ ผู้รับจ้างที่ไปรับจ้างทำงานที่ร้านอาหารและสถานที่ต่างๆตกงาน ว่างงานต้องกลับมาบ้าน ไม่มีงานประจำจากที่เคยมีรายได้ก็ทำให้ขาดรายได้หรือรายได้น้อยลง ครับเราจึงการแก้ไขด้วยการ ทำเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงโดยการปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก นะครับเราก็ได้ทำตัวอย่างไว้ เช่นสวนข้างบ้านกำนันเราจะมีผักสวนครัวหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นโหระพากะเพราแมงลัก ผัก ยี่หร่ามะเขือนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพื่อลดรายจ่ายเหลือเราก็สามารถออกจำหน่ายให้กับ คนอื่นได้นะครับทำให้ตำบลหัวไผ่เรา จึงอยู่รอดออกมาได้โดยที่โควิด ถึงจะโควิดจะหนักหนาขนาดไหน แต่ก็เรามีสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เรามีการบริหารจัดการนะครับ ทุกอย่างเราก็ค่าใช้จ่ายจะน้อยลง แถมมีรายได้เพิ่มขึ้น จึงทำให้ชุมชนของตำบลหัวไผ่นะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องโควิดเท่าไหร่ครับ
จากการทำแผนพัฒนาท้องถิ่นตำบลหัวไผ่ได้เสนอแผนงาน เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณดังนี้ หนึ่ง โครงการฝึกอบรมอาชีพและพัฒนากลุ่มอาชีพ สอง ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ สาม โครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดและการติดตั้งกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน สี่ สนับสนุนการพัฒนาศักยภาพสตรี ห้า ส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบลหัวไผ่ หก สนับสนุนการดำเนินงานกองทุนสวัสดิการชุมชน เจ็ด สนับสนุนกิจกรรมผู้สูงอายุและสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาสให้กับประชาชนตำบลหัวไผ่ค่ะ